สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมหมีเจอผี วันนี้มัมหมีจะเล่าเรื่องเคยเห็นเปรตมั้ย จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า มัมหมีเป็นพนักงานออฟฟิศ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ เมื่อก่อนในวันหยุดก็จะอยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำงานบ้าน พักผ่อนเหมือนคนทั่วไป แต่พอลูกของมัมหมีอายุได้2ขวบครึ่ง มัมหมีก็เริ่มคิดเรื่องวางแผนค่าใช้จ่ายการเรียนของลูก เพราะ3ขวบครึ่งต้องเข้าเรียนชั้นเตรียมอนุบาลแล้ว แม่ของมัมหมีซึ่งเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดอยู่แล้ว จึงได้ชักชวนให้มัมหมีไปขายของด้วยกัน เพื่อเก็บเงิน โดยตลาดที่เราขายประจำเป็นตลาดใหญ่ที่ขายสินค้ามือสอง และสินค้าทั่วไปราคาถูก เหมือนตลาดคลองถม ตั้งอยู่ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรี ไม่ไกลจากกรุงเทพ นัดใหญ่คือวันศุกร์กลางคืน เริ่มเปิดร้านตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน และนัดเล็กเปิดในพื้นที่เดิมตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงเที่ยงวันของวันเสาร์ ดังนั้นหลังเก็บร้านทุกคืนวันศุกร์ มัมหมีและแม่ของมัมหมี ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกว่าคุณยายนะคะ และลูกสาวของมัมหมีที่อายุ2ขวบครึ่งในตอนนั้น เรา3คนจะอาศัยนอนในรถหน้าเซเว่นใกล้ตลาด เพื่องีบหลับสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนเตรียมตัวเปิดร้านต่อในเช้าวันเสาร์ เพราะถ้าขับรถกลับบ้าน กลับไปนอนที่กรุงเทพ คงตื่นสายและกลับมาไม่ทันเปิดร้านตอนตีห้าครึ่งแน่นอน เรานอนในรถแบบนี้เป็นประจำ มัมหมี่ไม่เคยเจออะไรผิดปกติ จะมีบ้างก็แต่อาการนอนหลับๆตื่นๆ เพราะแถวนั้นมีกลุ่มเด็กแว้นออกมาขับมอเตอร์ไซค์แข่งกันเป็นประจำ มัมหมี่รู้สึกกลัว ห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่า จึงคอยตื่นมามองกระจกหลังกระจกข้างรถ เพื่อเช็คความปลอดภัยแทบทุกชั่วโมง และปล่อยให้ยายหลานเขาหลับสบายกันไป คืนวันหนึ่ง มัมหมี่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เหลือบมองนาฬิกาที่หน้ารถเป็นเวลาตีสาม มัมหมี่มองเช็คกระจกรอบรถก็ปกติดี ด้านซ้ายมีรถกระบะของพ่อค้าที่มาอาศัยจอดนอนหน้าเซเว่นเหมือนกัน ส่วนด้านขวาโล่งไม่มีรถมาจอด มัมหมี่จอดเยื้องหน้าร้านเซเว่นมาหน่อยหนึ่ง มาอยู่ที่หน้าร้านขายยาที่ติดกับเซเว่น ซึ่งปิดแล้วตั้งแต่4ทุ่ม เพื่อไม่ให้รบกวนลูกค้าที่มาซื้อของเซเว่น และจะได้มืดและเงียบสงบพอให้นอนหลับได้สบาย แต่ก็ยังมีแสงรำไรจากเซเว่นสาดมาเพื่อความปลอดภัยด้วย เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์ปกติดี จึงพยายามข่มตาหลับต่อเพื่อเอาแรง แต่แล้วมัมหมีก็รู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นว่าตัวเองยืนอยู่ด้านนอกรถฝั่งคนขับ ซึ่งเป็นฝั่งที่มัมหมีนอน มัมหมีกำลังยืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวๆ 50-60 ปี รูปหน้าค่อนข้างแหลม ผิวขาว ผมตรงยาวประบ่า ถูกมัดรวบไว้ด้านหลังอย่างเรียบร้อย คุณป้าคนนี้นั่งอยู่บนขั้นบันไดหน้าร้านขายยา ซึ่งก็คือด้านหน้ารถของมัมหมีนั่นเอง คุณป้าเล่าให้มัมหมีฟังว่า รู้ไหมว่าแถวนี้เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ ตรงนี้เคยเป็นบ้านไม้แถว มัมหมีแหงนหน้ามองขึ้นไปตามคำบอกเล่าของคุณป้า ร้านขายยาแห่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอาคารไม้ทั้งแถว ดูคลาสสิกเหมือนบ้านคนสมัยก่อน พอก้มหน้ากลับมามองดูที่หน้าป้า มัมหมีเพิ่งสังเกตเห็นว่าระหว่างที่ป้าพูดไปเรื่อยๆนั้น ปากป้าไม่ขยับและตาป้าไม่กระพริบเลย พอเพ่งมองหน้าป้าดีๆ หน้าป้าโปร่งใส มองทะลุเห็นพุ่มต้นไทรเกาหลีที่ปลูกไว้หน้าร้านขายยาได้เลย มัมหมีรู้สึกว่าผิดปกติแล้ว สัญชาตญาณบอกว่าเจอผีเข้าให้แล้วเรา ทันใดนั้น เหมือนป้าจะล่วงรู้ความคิดของมัมหมี ป้าหยุดคุยเรื่องทั่วไปและพูดขึ้นว่า หนูเคยเห็นเปรตมั้ย รู้ไหมว่าเปรตเป็นยังไง มัมหมีกลั้นใจตอบไปว่า ไม่เคยเห็นค่ะ หนูขอไปนอนก่อนนะคะ และรีบถอยมาเพื่อจะเปิดประตูรถด้านคนขับ โดยไม่หันไปมองหน้าป้าอีก แต่แล้วป้าก็มาดึงข้อศอกด้านขวาของมัมหมี มัมหมีตกใจกลัวมากจึงใช้แรงทั้งหมดที่มีกระชากข้อศอกตนเองกลับมา แล้วก็ตกใจตื่น พร้อมกับได้ยินเสียงข้อศอกขวาของตนเองกระแทกกับประตูรถด้านในดังปัง คุณยายตกใจตื่น และถามมัมหมีว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไร ขณะนั้นนาฬิกาหน้ารถบอกเวลา ตี 3:45 น.ยังไม่สว่างเลย มัมหมีเลยบอกคุณยายว่าไม่มีอะไร เดี๋ยวเช้าจะเล่าให้ฟัง แค่นี้คุณยายก็คงรู้แล้วว่ามัมหมีคงฝันร้ายหรือเจออะไรบางอย่าง เพราะมัมหมีมักจะเจอเรื่องลี้ลับแบบนี้อยู่เสมอตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งมัมหมีจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปนะคะ รุ่งเช้า หลังจากจัดร้านเสร็จ มัมหมีเล่าความฝันแปลกๆนั้นให้คุณยายฟัง คุณยายบอกว่าคุณป้าคนนั้นเขาคงอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว และคงพยายามสื่อสารกับมัมหมีเพื่อขอส่วนบุญเท่านั้น เช้าวันนั้นมัมหมีจึงใส่บาตรพระหน้าร้าน และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณป้า พร้อมพูดในใจว่า ถ้าป้าได้รับส่วนบุญนี้จริงๆ ขอให้ป้าช่วยให้หนูขายดี เก็บเงินค่าเทอมลูกได้เยอะๆด้วยนะคะ แล้วเช้าวันนั้นมัมหมีก็มียอดขายเยอะกว่ายอดขายวันเสาร์อื่นๆที่ผ่านมา ทั้งที่ไม่ใช่เสาร์สิ้นเดือน มัมหมีจึงรู้สึกเชื่อขึ้นมานิดๆเรื่องคุณป้าคนนั้นมาขอส่วนบุญ แต่ก็ยังติดใจเรื่องเปรต ถ้าป้าเป็นเปรตจริง ทำไมไม่มีรูปร่างผอมโซ ตัวสูงเท่าต้นตาล มือใหญ่เท่าใบลาน ปากเล็กเท่ารูเข็ม เหมือนที่เคยได้ยินจากเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ล่ะ มัมหมีจึงไปหาข้อมูลใน Google และได้เจอข้อมูลจากบทความในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ว่าเปรตมีการแบ่งเป็น 4 ประเภท 12 ตระกูล 21 ชนิด สำหรับเปรตที่มีการแบ่งเป็นหลายพวกหลายประเภท และมีชื่อเรียกต่างๆกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ในอรรถกถา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำอธิบายในพระไตรปิฎกในภาษาบาลี เรียกว่าคัมภีร์อรรถกถา แต่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง เพียงแต่เป็นการอธิบายความหรือคำยากเพื่อให้เข้าใจง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้น หนึ่งในอรรถกถาได้พูดถึงเปตวัตถุ หรือเรื่องของเปรตว่าแบ่งเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. ปรทัตตูปชีวิกเปรต คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการรับอาหารที่ผู้อื่นให้ โดยการเซ่นไหว้ และเป็นเปรตประเภทเดียวเท่านั้นที่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลที่มนุษย์อุทิศให้ 2. ขุปปีปาสิกเปรต คือเปรตที่อดอยาก จะหิวข้าวหิวน้ำอยู่ตลอดเวลา 3. นิชามตันหิกเปรต คือเปรตที่ถูกไฟเผาไหม้ให้เร่าร้อนอยู่เสมอ 4. กาลกัญจิกเปรต คือเปรตจำพวกอสุรกาย มีร่างกายใหญ่โต แต่กลับไม่มีเรี่ยวแรง มีปากเล็กเท่ารูเข็ม อยู่บนกลางศีรษะ ตาโปนเหมือนตาปู หากพิจารณาตามข้อมูลนี้ มัมหมีคิดว่าคุณป้าคนนั้นอาจจะเป็นเปรตประเภทหนึ่งค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า ยังไงคะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ เปรตประเภทที่1ก็คือเปรตที่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลที่มนุษย์อุทิศให้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกและข้อคิดดีๆบางอย่างจากการฟังเรื่องนี้นะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมัมหมีเจอผีด้วยนะคะ แล้วมัมหมีจะมาเล่าเรื่องผีจากประสบการณ์จริงของมัมหมีให้ฟังอีกเยอะๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ